พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เราจะสร้างความดีมีปัญญา สร้างความดีต้องลงทุนความลำบากยากยังไงเราก็ต้องทำ มันยากยังไงลำบากไงก็ต้องทน อดทนอดกลั้นอดออมทุกประการ นี่แหละอุปสรรคมันก็หายไป แล้วไหนล่ะมีสกัดกั้นความดีของเราไว้ได้ มันจะไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น มันจะไปทะลุปลุกปลงไปด้วยปัญญารอบรู้ในกองการสังขารคือกรรมฐาน สามารถจะรู้เท่าทันเหตุการณ์ได้ทุกอย่าง โดยไม่มีอุปสรรคใดๆที่มาขวางหน้าแต่ประการใด ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญของกรรมฐาน ท่านผู้เจริญกรรมฐานคือเจริญไม่จริง กลับไปบ้านแล้วก็เลิก ปีจะเอาสักหนเลย นานทีปีหนก็ใช้ไม่ได้ทำไม่เสมอต้นเสมอปลายทำไม่ติดต่อกันไปโยมจะเอาดีไม่ได้ ต้องทำติดต่อกันไปเพราะตาก็หูจมูกลิ้นกายใจมันใช้อยู่แล้ว ทำไมไม่ใช้สติยัดเข้าไป เสียงหนอ เอาสติยัดเข้าไป เขาพูดด่าเขาพูดว่า เขาพูดเสียดสีนานาประการ จะยินได้ฟังอย่างนั้นมันก็หายไปเอง เราไม่สนใจในเรื่องกามคุณคือเสียง รูปเสียงกลิ่นรส แต่ประการใด มันก็มีสติสัมปชัญญะมันก็แก้ไขปัญหาไปในตัวของมันเอง สามารถจะตัดสินใจได้เด็ดเดี่ยวและเดียวดาย หนึ่งไม่มีสอง ประคองไว้ด้วยสัมปชัญญะปัปพะ
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง